ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Valiant Force ทู นะครับ หายหน้าหายตาไปนานเลยก็ช่วงนี้มันไม่มีอัพ patch อะไรเลยนะ ให้มีไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะ ก็เพิ่งอัพ patch หมีก็เลยกลับมาทำต่อนะครับ ก็ ตอนนี้มีอัปเดตนะครับ ก็มีหอนะครับ ซึ่งหอเนี่ยวันหนึ่งมันจะลงได้แค่ห้าครั้งต่อวันมันมันมันไม่รีนะ แต่จริงๆมันน่าจะมีกดรีกดอะไรนะ ไม่งั้นมันไม่อะไรมันตีวันละห้าครั้งอ่ะมันน่าเบื่อมากเลยนะ โดยที่หอถามว่ายากไหมตอนชั้นแรกๆมันง่ายนะ แต่ว่าหมีลองไปดูชั้นยี่สิบห้าขึ้นไปรู้สึกพลังต่อสู้ถึงที่ สี่แสนสี่หมื่นสองพัน น่าจะตึงอยู่นะ แต่พวกด่านยี่สิบเก้ามันก็มันก็ประมาณนี้อยู่หรือเปล่าวะ แต่คือทีมที่หมีทำตอนนี้คือหมีฟูมากเลยไงคือแบบพอมากเลยนะเอาเอาอีเวนต์มาก็เท่าไหร่ก็คิดว่าน่าจะผ่านได้นะ เดี๋ยวไปว่าถ้าเกิดหมีถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวหมีจะมาอัดให้นะครับ ถ้าด่านไหนที่ยากนะ อ่าอีเวนต์นะครับ กิจกรรมเวลาหอคอยตามนี้อ่า พอเราตีรอบนึงมันจะได้เหรียญนะครับ เป็นเอ่อแกนเส้นเวทตกผลึกนะครับ สามารถที่จะเอาไปแลกของรางวัลได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เพื่อนๆเข้าบาซ่าอีเวนต์นะครับ เห็นไหมมีเลขอ่ามีแลกเพชรฟรีๆเลยก็คือสองร้อยห้าสิบคูณสี่ก็คือ หนึ่งพัน ก็ไม่ได้เยอะมากนะ แล้วก็สาวกเอเทเรียครับ เราสามารถที่จะแลกนางเอาไปทำได้นะครับ เพื่อนๆที่สี่ดาวอยู่แล้วก็อาจจะห้าดาวเลยก็ได้นะ แล้วก็สายฟ้านำทางเป็นป้อมนะครับ ควรทำไหมหรอ โอ้ การตกแต่งนะ รูปจำลองแห่ง เอนโทเปีย <laughs> ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลย น่าสนใจคือเพชร อย่างอย่างอื่นก็ก็แลกไว้แหละครับ อย่างน้อยมันก็เอาเอาไปเพิ่มนะ ของตกแต่งในบ้านได้นะครับ เอ้ย ในหอเรือ อย่างอื่นก็เออชุดแฟชั่นเฟย์หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เอ็ก อ๋อเซเซด้านะ โอ้โหมีนึกว่าเฟเฟเฟเอ็กแตกเลยนะ นี่อีเดนนี่มันมีตั้งแต่คราวที่แล้วหรือเปล่าวะ มีไม่เห็นนะ หรือมีปะ โอ้แต่อีเดนสวยมาก อีเดนปะอ๋อวิกตอเรียเหรอ โทษโทษโทษนะนึกว่าอีเดน เห็นมันหัวทองคล้ายๆกัน อ่า มาในส่วนบัตรผ่านต่อสู้วันนี้เป็น Battle Pass สอง นะครับ จาก Battle Pass คราวที่แล้วเนี่ย อ่า จะเป็นในส่วนชิเบล่านะ อ่า ตอนนี้จะเป็นใครเป็น สำนักแห่งอาคางินะครับ ก็เป็นอิซุมิเองตัวโปรดตัวที่หมีปั้นอยู่แล้วนะ สงสัยกูต้องเติมอีกแล้วใช่ไหมนี่ฮะ ชุดคอสนางค่อนข้างสวยเลยนะที่มีเห็นเนี่ย ถ้าเกิดใครไปเล่นเป็นสาวกอิซูมิก็ควรจะเก็บนะครับ เดี๋ยวลองดูอาวุธสิ นี่โอ้โหเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ อ่ามีดสั้นไฟเลยนะ ดูชุดนางก่อนนะครับ โอ้โห ชุดสวยมากเลยอิซูมิ costume สาม ดี โอ้โห ตัวสวยนะเนี่ย เหมือนเออยูไอ้นั่นอะอะไรนะ ชุดยูคาตะปะของญี่ปุ่นอะ อิซูมิเป็นทายาทแห่งตระกูลมังกรนะครับ ก็ใครที่ คือตอนนี้มันมีตู้อิซูมิมาอยู่แล้วด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดได้เลยนะ สามารถเล่นได้ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ไม่รู้ว่าอิซูมิเก่งก็ลองมาดูที่รีหมีรีวิวได้นะครับ หมีว่ามันเป็นตัวละครที่ทำได้แทบทุกอย่างเลยหมีว่าค่อนข้างโกงนะ แต่ว่าต้องพยายามเล่นคลาสสองเนี่ยให้ตันสองสายด้วยนะครับ อย่างที่หมีทำอ่ะ เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นตามก็ได้เลย เนี่ย หมีเล่นเนี่ยเคนเซกับพาราดินสองอันเนี่ยตีก็แรงถึกก็ถึกหลบก็หลบได้ แต่ว่าเป็นไปได้ควรจะอัพสี่ดาวถึงห้าดาวเลยครับ มันจะสุดจัดประหลาดบอกระยะเลยนะอิซูมิเนี่ย อ่ะเรามาดูในส่วนตู้ summon นะครับที่มาใหม่เลยนะเขานี่ก็จะเป็น rate ของอันเทมากับเซดด้าถามว่าควรเปิดไหม คือ อันนี้หมีมีอันเทมานะ ถ้าเอาแบกจบ ยี่สิบแปด อันเทมายังไงก็สบายครับ แต่ว่าตอนนี้หมีมาปั้น หมีมาปั้นไอ้นี่อิซูมิแบบเล่นเป็นแท้งแทนเลยนะ คือหมีไม่จำเป็นต้องลงอันเทมาเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบ เอ่อแต่ว่าถ้าเกิดจะเปิดตู้อิซูมิเนี่ยมันถูกนะ ตู้คราวที่แล้วชีเบล่าที่ สามพันป่ะวะ หมีจำได้ว่า สามพัน นะสมมติว่าตู้เนี้ยเห็นป่ะมันเขียนว่า P ถ้า P เนี่ยเป็นเพชรก็คือเป็นเพชรที่เราต้องเติมเงินอย่างเดียวนะครับ เป็นเงินบาทอย่างเดียวนะ เก็บในเกมไม่สามารถเปิดได้ โดยที่ตู้ดียังไงใช่ไหมครับ ง่ายมากเลยครับ ก็คือเราเปิดมาเห็นป่ะมันจะรับประกันก่อนเลย แล้วก็ได้ตั๋วสิบนะครับ เปิดครั้งที่สอง รับประกันนี่หมีไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไร แต่ว่าได้เศษเนี่ยยี่สิบห้านะ เปิดครั้งที่สามนี่ได้ตัวละครเลยครับ ได้ตัวละครมาเป็นเศษเลย ก็ถ้าเกิดเรามีตัวละครอยู่แล้วใช่ไหมเปิดซ้ำก็ได้ห้าสิบเศษ ก็ใช้เยอะอยู่นะว่าว่าจะครบเนี่ย แต่ว่าอย่างที่บอกครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะปั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมาแลกเศษตรงนี้ได้นะครับ ที่เอ่ออีเทอร์ไลท์นะครับ เห็นปะ เนี่ยเพื่อนๆกดแลกได้เลยนะ หมีจะพยายามทำสี่ดาวห้าดาว ถ้าเกิดเติมอัดจริงๆอะแป๊บเดียวก็ห้าดาวแล้วนางก็จะเป็นตัวที่สุดมาก ทั้ง damage ทั้งแท้ง เอ่อแล้วก็ sup แต่ว่า เอ้ย sup ไม่ได้ดิว sup ได้ก็แย่แล้ว แท้งได้ หลบได้ โดน skill ก็ไม่แรงครับ เพราะว่าเราเล่นพาราดีนเป็น subclass ด้วย แล้วตัวน้องเนี่ย damage ค่อนข้างแรงมากนะ ถ้าหลบสองทีมันจะติดเอ่อ stack critical damage สองเนี่ย ดูคลิปที่หมีทำก็ได้ แต่ว่าตัวตัวที่หมีรีวิวตอนนั้นมันยังไม่ตันนะ ตอนนี้ตัวนี้จะโหดกว่า ตอนนั้นก็คิดอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่า ถ้าตอนนี้น่าจะประมาณ สามหมื่น กว่า เนี่ยหมีเล่นตามเนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นตามได้นะ แล้วประกันว่าใช้อิซูมิปุ๊บไม่จำเป็นต้องมีแทงแล้วอะอิซูมิตัวเดียวแทงได้เลย คือหมีทดลองมาหมดแล้วอะ ไปดูรีวิวหมีได้นะหมีรีวิวแล้ว แต่คืออย่างที่บอกครับว่ามันก็ไม่แบบ <coughs> สำหรับคนที่เติมตังก็ไม่ถือว่าแพงอ่ะ ดีกว่าเพื่อนๆไปเปิดสองร้อย สองร้อยเศษเห็นปะค่อยๆมาแลกตัวโอนนี้เปลืองมาก แถมตู้แม่งอะไรที่อะไรที่มันจ่ายแล้วจบ จ่ายจบครบชัวร์หมีว่าโอเคกว่าสำหรับหมีนะ คำขอพรีเมียมมันต้องมีตั๋วนะ มันต้องมีตั๋ว กลุ่มฮีโร่ ก็มีแต่ตัวเก่งๆ ต่อไปนี้ก็ตู้เดิมไม่มีอะไรนะครับ ก็มีตู้มาใหม่ก็คืออันเตมากับเซด้าแล้วก็อิซูมิแค่นี้นะ โดยส่วนเอ่อ ตอนนี้เซด้ามันปรับไอ้นี่แล้วสายอีวอลเกอร์เวลาลง summon มาตอนนี้มันกลายเป็นสไลด์แล้วอะมันไม่ได้โหดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ก็เพื่อนๆก็ลองคิดวิเคราะห์ดูแล้วกันว่าน่าจะเปิดหรือเปล่า อันเทมาเนี่ยถ้าพูดจริงๆนะ สามารถที่จะใช้แท้งอย่างที่หมีบอกอะจบ ยี่สิบเก้า ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าเพื่อนๆมาอัดอิซูมิอะมันได้มันตัวเดียวมันจบเลยแท้งก็ได้หลบก็ได้ damage ก็ได้ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่อะถ้าผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีอัลเตมาก็ควรเปิดอย่างน้อยก็ช่วยจบ ยี่สิบเก้า ได้แน่นอนนะ แต่เกิดผู้เล่นที่แบบว่าจบแล้วไม่รู้จะปั่นตัวไหนก็มาทำอิซูมิได้เพราะว่ามันเป็นแท้งได้ทุกอย่างเลยดาวมง damage อย่างที่หมีบอกนะครับ อ่าก็เรียบร้อยครับ จบการรีวิวนะ ก็ patch นี้มันก็ยังไม่มีอะไรทำมากเลย แล้วก็จริงๆจากใจคือหมีก็อยากให้เขาแบบพยายามอัพอะไรเร็วๆมากกว่านี้นะ เพราะว่าเกมมันก็ไม่มีอะไรทำถูกไหมไม่หรอกกลัวคนจะเลิกไปเล่นเกมอื่นกันเยอะพูดจริงๆ เพราะว่าโอ้ว่าหมีจะเจาะตลาดทำตลาดได้ก็ใช้เวลาอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ นี่โอเค อะยังไงก็เผื่อจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยคือคอนเทนต์ตอนนี้ที่หมีดูแล้วน่าสนใจคือหอนะแต่อย่างที่บอกคือหอโอ้โหอะไรวะวันหนึ่งแม่งลงได้แค่ห้าครั้ง ปกติเกมอื่นมันต้องกดรีได้ครับรีลงเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ผ่านด่านนั้น แล้วก็ค่อยมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้โอ้โห เหมือนแบบเกมพยายามชะลอวัน <laughs> ลงวันละห้าวันละห้า ประมาณนี้นะครับ อ่ายังไงถ้าอยากให้หมีจะทำอะไรเกี่ยวกับ Valiant Force ทู ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับยินดีจะทำช่วยเหลือผู้เล่นให้ทุกท่านเหมือนเดิมอยากจะให้หมีรีวิวตัวไหนบอกได้ยินดีนะครับ เอางั้นขอบคุณสำหรับ top donate คุณคูเปอร์สองหมื่นบาทคุณซาคิหกพันบาทคุณนวลสองพันบาทคุณเอคานาเวิร์นสองพันบาทคุณพลอยหนึ่งพันบาทคุณเอกซ่าหนึ่งพันบาทให้มีอยากให้มีอยากอยากจะทำเกมอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับผม
今のは冗談。